สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัส100สูตรคูณ2ซุปเปอร์โก จากเดิมผสมสมุนไพร9ชนิด สูตรซุปเปอร์โกวางขายแล้วผสมสมุนไพรตัวที่10รวมเป็นสมุนไพร10ชนิดใช้ได้กับพืชทุกชนิดเช่นพืชไร่นาข้าวข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลังไร่งาไร่ถั่วพืชสวนผลไม้ทุกชนิดเช่นส้ม ทุเรียนเงาะลองกองลังสาดละมุดมังคุดลำไยยางพาราปาล์มไม้ดอกไม้ประดับพืชผักทุกชนิดสนใจติดต่อร้านค้าเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
สนใจโทร 02 948 5303
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอกับผมภัสกรเสงล้ำเช่นเดิมนะฮะท่านผู้ชมครับแบบสบายๆในวันนี้นะฮะกับรายการที่มีเนื้อหาสาระต่างๆที่ผมพาคุณผู้ชมเดินทางไปทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นที่อุดรธานีจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมุกดาหารจังหวัดขอนแก่นจังหวัดชัยภูมิโอ้โหทั่วสารทิศเลยทีเดียวที่ผมพาคุณผู้ชมเดินทางไปนั้นรับรองครับว่าเป็นเรื่องจริงผมเดินทางไปอย่างเป็นเรียกว่าเป็นทีมเลยนะฮะไปกันแล้วว่าไปถ่ายทำรายการเพื่อเอาภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้แหละนะฮะบางท่านเนี่ยนะฮะก็ดูรายการของเราอยู่ยังเป็นเทปเก่าอยู่เลยนะฮะก็ดูกันอยู่ตลอดนะก็ต้องขอขอบพระคุณครับเพราะว่าต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะว่าการเดินทางไปบางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับเรากว่าจะได้เทปมาเนี่ยโอ้โหแสนสาหัสซะเหลือเกินครับบางทีขึ้นเขาลงห้วยบางทีรถเสียบางยางแตกบ้างรถติดบ้างโอ้โหเยอะเลยนะฮะก็ เทปของเราเนี่ยออกรายการทุกวันเลยนะฮะก็คือ30วัน30เทปเพราะนั้นเองจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะท่านผู้ชมครับต้องเรียนกันตรงๆเลยว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเทปเก่ามารีรันบ้างนะฮะเพื่อพี่น้องเกษตรกรหลายท่านยังพลาดโอกาสในการรับชมรายการของเราไปก็รีรันมาบางท่านยังไม่ได้ดูเลยก็อาจจะได้ดูในวันที่เรารีรันกันก็ได้นะฮะก็สำหรับเทปใหม่ก็ดูกันไปได้ตลอดเลยนะฮะพอมีเทปใหม่ปุ๊บผมก็จะให้ทีมงานป้อนเทปใหม่เข้าออกอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับในวันนี้เช่นเดียวกันครับเทปใหม่อย่างแน่นอนนะฮะสำหรับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่โทรมาสอบถามอย่างรายการของเราโอ้โหมีอย่างมากมายเลยสำหรับผลิตภัณฑ์พลัสร้อยสูตรซุปเปอร์โกของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือปุ๋ยผงสูตรพิเศษสูตรละลายเร็วนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห อันนี้สุดยอดเลยทีเดียวสำหรับปุ๋ยผงนี้นะครับมีวางแล้วนะครับที่ร้านโม่งเจนการเกษตรอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเฮียโม่งแล้วก็เจ๊เจนเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะฮะที่เรียกว่าเป็นแฟนรายการของเราเป็นคู่ค้ากับเราด้วยดีเสมอมาวันนี้เช่นเดิมฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เฮียโม่งนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของโกดังพันธุ์ข้าวแล้วก็ จำหน่ายปุ๋ยจำหน่ายยาที่มีชื่อเสียงมากมายเลยทีเดียวพาผมและทีมงานลงแปลงเองเลยพาไปที่อำเภอพรหมพิรามนะฮะจังหวัดพิษณุโลกไปดูแปลงต่อแปลงเลยนะฮะว่าพลัสร้อยเนี่ยนะฮะฉีดไปแล้วกับนาข้าวเนี่ยนะครับจะเขียวแตกต่างกันขนาดไหนจากการที่เรียกว่าพี่ยอดนะฮะต้องเรียนว่าพี่ยอดนะครับอดีตนะฮะต้องบอกว่าอดีตเนี่ยเป็นเซลล์หรือเป็นเรียกว่าผู้ขายหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพนักงานขายระดับดีเด่นนะเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยสำหรับรถนะฮะเรียกว่ารถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวกับอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรแบบนี้แหละผมจะเอ่ยชื่อเอ่ยบริษัทไม่ได้นะฮะต้องขออภัยนะฮะแต่ว่าพี่ยอดเองเนี่ยจากนั้นนะฮะก็มาทำนาปัจจุบันนี้นะครับเคยได้อยู่อดีตนะฮะเคยได้อยู่ที่ประมาณสัก19ถึง20เกวียนในนาทั้งหมด30ไร่แต่พอใช้พลัสร้อยไปแล้วนะฮะเมื่อฤดูที่แล้วได้ไปถึง30เกวียนตกไร่ละเกวียนฮะจากการใช้พลัสร้อยแล้วปัจจุบันนี้ใช้พลัสร้อย จะสุดยอดขนาดไหนจริงๆเลยเหมือนกับชื่อพี่ยอดหรือเปล่าท่านผู้ชมครับเฮียโม่งพาผมและทีมงานเดินทางไปที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกไปดูกันเลยครับว่าพลัสร้อยใช้กับนาข้าวจะขนาดไหนครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้ในสตูดิโอเมื่อสักครู่นี้นะฮะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่การทำนาอย่างมากมายเลยทีเดียวแห่งหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับอากาศค่อนข้างเย็นนะฮะท่านผู้ชมครับประมาณน่าจะสักประมาณ 13-14 องศาได้นะฮะตอนนี้เช้าๆนะฮะกำลังดีเลยทีเดียว ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเราอยู่กลางทุ่งนานะฮะ ตำบลอะไรนะครับแต่พรหมพิรามแน่นอนนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูกันว่าตรงนี้เนี่ยนะครับบ้านอะไรอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้นิดนึงนะฮะนี่คือเถียงนานะครับเห็นเจ้าของแปลงเราบอกว่าที่วางอยู่ตรงนี้นะฮะที่อยู่ในถุงนี่เลยนะฮะชัดเจนมากนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือ ขวดพลัสร้อยของเรานะฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับนะฮะนี่หมดไป2ขวด <laughs> นะฮะเนี่ยฮะก็คือลักษณะว่านาค่อนข้างเยอะนะฮะตรงนี้ซึ่งเจ้าของแปลงวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับผมมาพร้อมกับนะฮะเจ้าของร้านนะฮะเรียกว่าเป็นเอเย่นของเรานะฮะอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนั่นก็คือเฮียโม่งครับโม่งเจนการเกษตรครับเข้าร่วมรายการกับเราในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งรอผมอยู่ด้านนั้นแล้วนะครับพร้อมกับเจ้าของแปลงเกษตรนะฮะชื่อง่ายๆเลยฮะบอกว่าชื่อพี่ยอดนะฮะจะสุดยอดขนาดไหนตามผมไปเลยครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับเฮียครับ โอ้โหนะฮะยืนรออยู่เลยนะฮะ อันนี้คือชื่อเต็มๆว่า
ผมนายยอดจันแป้นฮะบ้านเลขที่ 46หมู่
ครับ ครับ
9ตำบลวงคองพรหมพิรามพิษณุโลกครับ
โอ้ตรงนี้ตำบลวงคล้อง
ครับผมวงคองใช่ครับ
อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะฮะด้านนี้รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับนะฮะเฮียโม่งของเรานะครับหรือเจ้าของร้านโม่งจีนการเกษตรนะฮะโอ้โหนี้สุดยอด
ครับ ครับ
นะเพิ่งจัดงานครบรอบเนี่ยฮะเรียกว่า5 ปีแล้วเฮียนะเกือบบอกว่า3 ปีแล้วท่านผู้ชมว่าคือ5 ปีแล้วนะฮะสุดยอดมากอากาศค่อนข้างเย็นนะเฮียนะฮะ
โอ้เย็นเย็นฮะเย็น
ครับเย็นมาก
ทางร้านเป็นยังไงบ้างครับเฮียตอนนี้ทางร้าน
ตอนนี้ก็ สำหรับผัดร้อยเนี่ยนะ
ฮะ
ขายดีมากฮะ
ขายดีมากเลยเนอะ
เหมือนไวรัสฮะแพร่กระจายไปทั่วหมดแล้วใช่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 
แพร่กระจายเลยนะเฮียนะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะเฮียว่าการทำนาเนี่ยตลอดทั้งปีเลย
ใช่ทั้งปี ปีหนึ่งสามครั้ง
นะฮะ ปีนึง3 ครั้ง
ใช่
ครับสามครั้ง
เอาละเข้าประเด็นให้เฮียทีนี้นะฮะเนื่องจากเวลาเราจำกัดผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะได้รับทราบข้อมูลอย่างเต็มๆว่าพัดร้อยเนี่ยจะดียังไงแล้วก็ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าถึงคนนี้ก่อนเลยดีกว่าคนนี้เนี่ย
ครับ ครับผม
ลูกค้าเอกเลย
ครับผม
นะฮะอ้าวพี่ยอดใช่ไหมฮะพี่ยอดฮะ
ครับผมชื่อยอดนะ
พี่ยอดอดีตเคยทำอะไรมาก่อนนะพี่ยอด
ผมเคยทำงานขายเครื่องมือการเกษตร
เครื่องมือการเกษตรก็คือรถยนต์เกี่ยวกับการเกษตร
คูโบต้ายันมาครับผมทุกอย่างเนี่ยครับผม
คูโบต้ายันมาอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอ้โหเหรอบริษัทนี้เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรล้วนๆเลย
เกษตร ครับ
อ๋อ โอ้เฮีย
ทีนี้ก็เลย
สุดยอดนะ
ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เห็นบอกว่า เอาเหรอฮะ
ครับครับผมขายดีมากเลย
ใช่สุดยอดสุดยอด วิ่งทั่วประเทศ
รู้สึกจะเป็นปี 554 55 56เนี่ย
โอ้แชมป์ 3 ปี
54 55 56
ครับ
เป็นแชมป์เลย
ครับขายดีมากเลย
ยอดขายดีมาก
ครับผม
โอ้โหอันดับหนึ่งของประเทศเลย
อันดับหนึ่งใช่
ครับขายดี
วิ่งไปทั่วประเทศเหมือนกับพัดร้อยเราเลย
ผมควบคุมอยู่ใน3-4 จังหวัดในเขตนี้ครับผม
3-4 จังหวัดคือในเขตพิษณุโลกอุตรดิตถ์
ครับผม สุโขทัย
สุโขทัย
ครับผม
อ๋อแล้วก็พิจิตรพื้นที่ทำนาทั้งนั้นเลยฮะเฮีย
ก็พิจิตร
ใช่ใช่
ครับ แล้วจับพลัดจับผลูยังไงมาทำนาหรือยังไงบ้างครับเนี่ยพี่ยอด
ก็ เห็นข้าวราคาดี
เห็นข้าวราคาดีหนึ่งประเด็นที่หนึ่งเลยเฮีย
ครับผมเห็นข้าวราคาดี ก็เลยลองมาทำนาดูบ้างพอดีนาผมก็เยอะ
กี่ไร่ฮะทั้งหมดพื้นที่กี่ไร่ฮะทั้งหมดฮะ
ตรงนี้ประมาณ30กว่าไร่แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ย
อีกที่หนึ่ง
รวมๆแล้วประมาณเป็น100ไร่
เป็นร้อยไร่โอ้โหคำเฮียนะฮะ
ครับ ก็เลย
เสียยอดเสียยอด
เสียยอดเลย นะฮะเอาเป็นร้อยไร่
<laughs> ก็เลยลองมาทำนาดู
ครับแต่ก่อนหน้านั้นทำอยู่หรือเปล่าแปลงนี้หรือว่าให้เขาเช่าหรือยังไงฮะ
ทำฮะแต่
อ๋อทำแต่ให้แม่บ้านทำอ๋อ
แฟนทำ ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ไม่ได้ลงมาดูแลเอง
แสดงว่าโดยส่วนตัวคือไปทำงานเรียกว่าเป็นพนักงานขายเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทรถยนต์เกี่ยวกับในเรื่องของการเกษตรอยู่แล้ว
ครับทำงาน ครับผมใช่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  เกษตรครับผม
ใช่
อ่าฮะแล้วเป็นไงแม่บ้านมาทำ
อันนี้เลยตัดสินใจเนาะลองมาทำผมก็เลยลองมาตัดใจมา
ลาออกหรือยังฮะตอนนี้
เอาลาออกเรียบร้อยแล้ว
ลาออกแล้วใช่ไหมฮะอ๋อลาออกแล้ว
เรียบร้อยแล้ว แต่
เกษตรกรเต็มตัวแล้วตอนเนี้ย
ถ้าจะกลับไปทำก็ยังได้อยู่แต่ตอนนี้ยังรักตรงนี้อยู่
อ๋อ ยังรักอาชีพตรงนี้แหละทีนี้
ครั้งแรกเลยลงมาทำปุ๊บไม่มีความสำเร็จ
ไม่มีความเพราะอะไรอะครับพี่ยอดเป็นยังไง เห็นเล่าให้ผมกับเฮียฟังว่าก่อนหน้านั้นน่ะนะฮะ
ครับ
ข้าวไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่ใช่อย่างนี้ แล้วก็ข้าวไม่ได้เต็มที่อย่างนี้เลย
อ๋อ ครับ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 
นะไม่ใช่อย่างนี้เลย
มันยังไง
รู้สึก30ไร่30ไร่ผมได้20เกวียนแล้วก็ครั้งที่สอง19เกวียน
ครับ โอ้
พอมาครั้งที่สาม
อือฮึ
33เกวียนครับ
ใช้พัดร้อย
พัดร้อย
พัดร้อย
เอาเหรอ
พัดร้อย
ผมถึงบอกให้นะผมเนี่ยยังใช้
ที่เห็นที่บอกผมเมื่อกี้แล้วผมพาคุณผู้ชมไปตอนต้นรายการนะ
ครับ พอมาใช้ครั้งที่สองผมใช้ครั้งที่สอง
ฮะ
ดูข้าวครับ
คือแสดงว่าเฮียครับจริงๆแล้วร้านโม่งเจนการเกษตรของเราเนี่ยคือขายพัดร้อยมายาวนานละนะฮะ
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
หลายปีละ
ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็คือก่อนหน้านั้นมันไม่ได้อย่างนี้คือก่อนใช้พัดร้อยเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้คือประมาณ 19-20 เกวียน
ครับ
ใน30ไร่พื้นที่ตรงนี้
ใช่ฮะ
อ๋อหลังจากนั้นคือแฟนทำเหมือนกันแต่ใช้พัดร้อย
พัดร้อยครับผม
โดดมาที่30
30
ตัดสินใจลาออก
<laughs>
<laughs> ตัดสินใจอย่างนั้นเลยนะผู้ชมฮะ
ครับผม
ตัดสินใจมาลงเต็มตัวเลย
มาเต็มตัวตอนนี้เต็มตัวแล้ว
คือขอบที่แล้วแสดงว่าได้ไป30เกวียน
ครับผม
อ๋อแล้วพอมาดูในขอบนี้เฮียข้าวมันเป็นอย่างนี้เลย
ครับดูฮะ
ใช่
นี่คือซ้ำสองนะฮะใช่ไหมฮะนี่คือขอบที่สอง
ครั้งที่สองครับ ฮะขอบที่สอง
โอ้โห
นะ
สุดยอดอ่ะ
ตอนนี้ใครมาเห็นนะฮะ นี่บอกเฮ้ยใช้อะไร
ใช้อะไรเดี๋ยวก่อนที่ไปดูว่าใช้อะไรเฮียครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเกิดการแข่งขันกันสูงมาก
ใช่สูงมาก
ใช่ครับ
เพราะว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ยคล้ายๆกับพัดร้อยเนี่ยเยอะมาก
เยอะมากเลย
ใช่ใช่
เยอะมากผมเชื่อว่าร้านเฮียนะฮะก็มีคนเข้าไปถามหรือแฟนพี่ยอดหรือส่วนตัวพี่ยอดเองก็เคยใช้
ครับ เคยใช้ครับ
ต่างกันไหมผมถามแทนคุณผู้ชม
เยอะมากเลยต่างกันเยอะมากเลย เยอะมากเลย
มันต่างตรงไหนมั้งครับพี่ยอด
หนึ่ง ตัวนี้เข้มข้นยานะฮะใช้ไม่ต้องมาก
โอ้โห
นะใช้ไม่ต้องมาก ผมใช้ยี่ห้ออื่นแล้วมันต่างกัน
ครับหนึ่ง
นะ
คืออัตราการใช้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าเป็นสูตรที่เข้มข้น
ใช้น้อยมาก ครับ ครับเป็นเข้มข้น
นะฮะสมมติ1 ถังเนี่ยท่านผู้ชมครับนาข้าวสมมติถัง20ลิตรใส่เพียงแค่10ซีซี
ชีพทีครับ
ใช่ครับ
ครับ
หรือถัง200ลิตรแค่ฝาเดียว
ฝาเดียว อันนี้ใช่เลยฮะ
ครับใช่เลยเป๊ะเลย
ครับ
ประหยัดมากประหยัด
เคยเกินไหมเคยเกินไหม
โอประหยัด ก็เคยแต่ไม่นะ
เคย ไม่นะใช่ไหมฮะ
ไม่ถ้าเกินไม่นะต้องใช้ตามที่
ตามที่ผมบอกในรายการเลย
ครับ
นะฮะอ่ะทีนี้เป็นยังไงต่อมันได้จากตัวนั้นเสร็จปุ๊บหนึ่งคือแสดงว่าประหยัดครับเฮีย
ใช่ประหยัด
ประหยัด
ประหยัดมากนี่คือประเด็นคือประหยัดมาก
ครับ
นะฮะครับ
ตอนนี้ชาวนาเนี่ยเราต้องคำนึงตรงนี้ลดต้นทุน
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเห็นพี่ยอดเล่าให้ฟังว่าคุณผู้ชมฮะผมอยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าพี่ยอดเองคนหนึ่งที่อยู่วงการการเกษตร
ใช่
ครับ
นะฮะเรียกว่าคลุกคลีกับชาวไร่ชาวนาเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราขายเครื่องรถจักรเนี่ยคือทำยังไงฮะนโยบายก็คือเหมือนกับว่าทำยังไงก็ให้ดินร่วนดินซุยใช่ไหมฮะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามีรากที่เดินที่ดีอย่างนี้เป็นต้นเฮียก็เหมือนกันเฮียก็อาจจะเป็นคนนิดนึงที่บริการเนาะ
ครับ ใช่ ใช่ฮะใช่ ใช่
ใช่
ลูกค้าทั่วไปเลยทำยังไงก็ได้ให้เกษตรกรเนี่ยประหยัดต้นทุนแล้วใช้ผลผลิตที่เรียกว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลผลิต
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
จริงๆนะฮะแต่เห็นพี่ยอดเล่าให้ฟังว่า เกษตรกรโดยส่วนมากคือเขาไม่คำนวณใช่ไหมฮะเล่าให้ฟังแล้วเมื่อกี้มันเป็นยังไงนะ
ไม่คำนวณ ไม่คำนวณคืองี้
จะแนะนำยังไงดี
การเริ่มต้นทำการทำนาเนี่ย
อ่า ฮะ
เพราะว่าชาวนาทำแบบทำไปทำเขาไม่รู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่ได้เท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่รายรับเท่าไหร่
อืม อ๋อคือไม่ได้จดรายรับรายจ่าย
เขาไม่เคยทำ ไม่เคยเลย
ใช่ครับใช่ใช่บัญชีไม่ทำ
อ๋อครับเฮีย บัญชีไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
อืม
ตอนนี้ผมทำของผมนี่นะอย่าง
ครับ
ไร่หนึ่งเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ลงทุนกันประมาณ 3,700 ถึง 3,800 ต่อไร่
ต่อไร่
ครับผม
อือฮึอือฮึ
ต่อไร่ แล้วผลผลิตจะเกิด ตอนนี้ข้าวเท่าไหร่ราคาประมาณ 6,500 ใช่ไหมฮะ
เต็มที่6,500ณตอนนี้อ่ะ
แล้วข้าวดีๆดีๆเลยเนี่ยยังเก่งไม่เกิน
อ่าฮะ ครับผม
80 แต่มาช่วงที่ผ่านไปเนี่ยทุกคนรู้สึกจะ50
อือฮึ
ถังบ้าง
อืม
60 ถังบ้าง
ฮะ
แล้วถ้า50 ถังข้าว 3,600 ได้เท่าไหร่ขาดทุนไหม
อืมขาดเลย
ชัดเลยเงี้ย
ชัดเลยอันนี้ชัดเลยติดลบเลย
ใช่ผมนึงบอกว่าผมมาคำนวณของผมเนี่ย
อืมอืม
พอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บ
ครับ
ผมจะคำนวณของผม
ฮะ
ปุ๋ยเท่าไหร่ยาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่คำนวณออกมาเลย
ต่อไร่เลย
ต่อไร่เลย
หารออกมาเลย
ใช่ฮะ
อ๋อ
แล้วการใส่พันธุ์ข้าวบางทีชาวนา
ครับ
เขาทำบางที
อือฮึ
หนาว ฝนเขาไม่รู้
อืมเขาไม่รู้
เขาใส่อย่างเดียวอันไหนได้อันไหนได้ดีเขาจะทำอันนั้นอย่างเดียว
คืออย่างเดียวเลยคือ อ
เขาไม่คำนวณ
ื ม
ผมจะมาคำนวณนี่ผมเพิ่งเริ่มต้น
ครับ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 เพิ่งมาเริ่มคำนวณจริงๆแล้วเพิ่งมาเริ่มคำนวณเออ
ครับผม ใช่ฮะผมมาเริ่มอ๋อมันแล้วมันเป็นจริง
ฮะ มันเป็นจริงอือฮึอืม
ครับเป็นจริง เนี่ยผมว่าผมมาดีใจแล้วชื่นใจแล้ว
ครับ ครับ
ผัดร้อยเนี่ยผมเชื่อเขาแล้ว
<laughs> เชื่อแล้วนะตอนนี้เชื่อแล้วนะ
ฮะ ปกติผมใช้ของเนี่ย
เออเออเออ
อันไหนไม่ดี
ครับ
ผมจะผ่าน
อ๋อ
ถ้าดีปุ๊บผมจะบันทึกเขาไว้
อ๋อครับครับ
ผมจะทำเขาไว้
อืมอืมอืม
อะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ผมบอกว่าดีใจแล้ว
ครับ
ชื่นใจแล้ว
ชื่นใจละ
ก็ยังขอบคุณ
นะฮะ ยังขอบคุณเฮียโม่ง
เฮียโม่ง
ฮะที่ได้
ที่แนะนำมาอะไรเงี้ย
ผลิตภัณฑ์ดีๆตรงนี้นะครับมาให้กับพี่น้องเกษตรกรแถวๆที่ผมพี่หลามใช้กัน
ครับผม ครับผม
นะฮะไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังตอนนี้
ครับ
กำลังลาออกไปแล้ว
กำลังไปเห็นบอกว่าพื้นที่นาของพี่ยอดเองเนี่ยไม่ใช่แค่นี้อยู่อุตรดิตถ์อีกด้วย
นะ มีครับ
มีอีก
อยู่ที่ตำบลท่ามะเฟือง
ตำบลท่ามะเฟือง
กับพี่ชัย
อำเภอพิชัยอำเภอพิชัยใช่ครับใช่
พี่ชัยใช่ไหมครับเฮียครับ
แปลงนั้นแปลงใหญ่เลยแปลง
ตรงนั้นก็แปลงใหญ่เลยแ
แปลงใหญ่
ใหญ่เลย
ปลงใหญ่เลย
ครับ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับคือตัดสินใจนะฮะได้ลาออกจากการเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเรียกว่าฝ่ายขายหรือว่าเป็นยอดขายที่อันดับหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมได้รับทราบปันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าพี่ยอดเองเนี่ยนะฮะต่อสู้แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้มาเจอผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างพลัสร้อยเนี่ยนะครับมาช่วยพี่น้องเกษตรกรได้ในเรื่องของการประหยัดต้นทุนผมเรียนคุณผู้ชมสม่ำเสมอนะฮะในเรื่องของว่าจะทำอย่างไรก็ได้นะครับเรียกว่าต้องหาเรื่องลดต้นทุนให้ได้ถูกไหมครับเฮีย
ใช่ครับใช่
อย่างน้อยคือพี่ยอดฮะเกษตรกรทุกวันนี้อย่างที่พี่ยอดบอกเมื่อสักครู่นี้ผมกำลังพยายามจับประเด็นว่าพี่ยอดเล่าให้ฟังว่าคือจริงๆแล้วเกษตรกรโดยส่วนมากผมเชื่อนะฮะว่าโดยส่วนมาก มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็ซื้อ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 
ครับ
เขาทำยังไงก็ทำตาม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 
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือเราไม่หยุดปุ๊บเราเอ๊ะตรงไหนมันดีตรงไหนมันดีเราวิเคราะห์ดูตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตรงนั้นคือถ้าเราดีแล้วเราหยุดปุ๊บเราวิเคราะห์แล้วลดต้นทุนได้ผมว่าตรงนี้เกษตรกรมีกำไร
ครับ
นะฮะ
ใช่ฮะ
วันนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรครับพลัดร้อยเรามาช่วยพี่น้องเกษตรกรได้จริงๆเดี๋ยวเอาคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้พี่ยอดนะครับพาผมกับเฮียเนี่ยเดินไปดูแปลงนานิดนึงนะฮะว่าแปลงนาแปลงนี้ซึ่งใช้ครั้งที่2แล้วนะฮะแล้วมาดูกันว่าวิธีฉีดอย่างไรแล้วใช้อย่างไรกับพลัดร้อยของเราเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
ครั้งที่สอง
ตรงนี้นี่พี่ยอดฮะตรงนี้นี่โอ้นี่ขวดพัดร้อยเราเลยนะนี่ <laughs> นี่เมื่อสักครู่นี้ให้เห็นภาพเลยนะเนี่ยฮะพัดร้อยของเราของจริงนี่ทั้งหมด30ไร่นี่หมดไปกี่ลังฮะเนี่ยพัดร้อย
อ๋ออันนี้เพิ่งใช้ครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรก
รู้สึกจะใส่ไปขวดนะครั้งแรกอันนั้นเป็นของเก่า
นะฮะครับนี่เป็นของเก่านี่เอามาใหม่นะฮะนี่รู้สึกว่าจะเป็นสูตร
เข้มข้น
เข้มข้นนะฮะสูตรคูณ2 นะฮะแต่ทุกวันนี้ที่ร้านก็สูตรซูเปอร์โกแล้วท่านผู้ชมฮะสูตรซูเปอร์โกแล้วนะฮะของร้านที่วงเจนการเกษตรนะครับโอ้โหนี่พัดร้อยนะฮะหมดไปแล้วนะหมดไป
ใช่ โก
หมดแล้ว
แล้วนะฮะโอเคแฟนพันธุ์แท้เลยอย่างนี้นะฮะประหยัดเนาะประหยัด
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
โอ้ประหยัดมากเลย
เดี๋ยวนะผมถามนิดนึงว่าในการทำนาแต่ละครั้งนะพี่ยอดฮะเรียนถามนิดนึงว่าการทำนาแต่ละครั้งนะพี่ยอดก่อนหน้านั้นนะเคยใช้อะไรร่วมไปในถังบ้างครับ
อ่า
มันกี่ตัวมันยังไงบ้าง
หมายถึง
จำเป็นหมายถึงว่าสมมติถังเนี่ยสมมติเราเอาถังมาตั้งอยู่ตรงเนี้ย
ครับผม
นะฮะก่อนที่เจอพัดร้อยเนี่ยใส่ไปสักกี่ตัว50ชนิด5 ชนิด
โอ้โหหลายอย่างเลยหลายอย่างละมากเลยหลายอย่าง
หลายอย่างมากครับพี่ยอด นะฮะ
มาพอมาใช้ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้กับ
ครับ อ่าฮะ
สารเคมีนิดๆเท่านั้นเอง
สารเคมีนิดหน่อยๆนะฮะ
ครับผม เท่านั้นเอง
นิดหน่อยท่านเองแต่สิ่งที่มันได้มาอย่างหนึ่งคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไว้ว่าขนาดใช้มาหลายยี่ห้อแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มอย่างนี้ใกล้เคียงกันซึ่งเราไม่ขอเอ่ยนะฮะเราไม่ขอเอ่ยเราไม่ขอพูดอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอในนามของพลัดร้อยเท่านั้นนะฮะว่าสินค้าของเราเป็นอย่างไรแล้วใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็คือในการผสมแต่ละครั้งผมก็เชื่อว่าพี่ยอดอาจจะบอกว่า
ครับ ครับไม่ขอเอ่ย
มันผสมกันเนี่ยหนึ่งถังเนี่ยก็อาจจะหลายชนิดนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็มีกลุ่มแบบนี้เหมือนกันแต่เวลาใช้ลงไปแล้วมันไม่กระเตื้องเหมือนอย่างนี้
ใช่ ใช่ ไม่กระเตื้องเหมือนไม่เหมือน
มันคือ feedback มันออกมามันไม่ใช่อย่างนี้
ครับ
นี่ขนาดเราบอกกันตรงว่าคือนี่คือหนาวจัดเลยนะ
หนาวจัดตอนนี้หนาวหนาวมาก
หนาวเลยนะ ตอนนี้นี่ต้องใส่เสื้อกันหนาวกันมือผมซิดเลยนะท่านผู้ชมฮะมือซิดเลยนะนี่คือหนาวจัดนะนี่คือพัดร้อยของเราใส่ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลง
ครับ เปลี่ยนแปลง
นะครับเราก็ได้ผล
ก็ลองดูข้อเปรียบเทียบ
ครับครับ
นะ
ให้เห็นเปรียบเทียบนะพี่ยอดบอกว่าให้ดูการเปรียบเทียบข้อแตกต่างได้เลย
ลองดูข้อ อันนี้ของผม
ฮะ ฮะฮะ
นะฮะ
ฝั่งนี้นะที่เห็นอยู่เนี่ยเนาะเฮียเนาะนะฮะฝั่งนี้นี่คือของพี่ยอดนะทั้งหมดเลยนะครับ
นี่ใช้พัดร้อย
นี่ใช้พัดร้อยนะฮะ
ครับ
นะฮะฝั่งนี้นะฮะของเหมืองนี่เองนะฮะไล่ของเหมืองนี่เอง นะฮะนี่กระจังหนาวนะผมว่านะ ฮะกระจังหนาวไหมนะฮะกระจังหนาวค่อนข้าง
จังหนาวจังหนาว
โดนเลยฮะโดนหนักโดนหนาวโดนหนัก
ชัดเลย โดนเนาะเฮียเนาะ นะฮะเหลืองยิ่งตรงหลังรถทีมงานเราเนี่ยนะฮะตรงหลังรถทีมงานเรานู่นนะฮะ
อันนั้นเหลืองมากเลย
การ
อันนั้นมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับอันนั้นชะงักเลยนะ
ชะงักงาน ใช่ใช่ใช่
ชะงักเลยนะฮะ
ไม่โตเพราะเขาทำพิษณุโลก2แล้ว ไม่หาฮอร์โมนที่ว่ามันดีๆมาฉีด
อ๋อครับเฮีย
อย่างของเรานี่ถ้าฉีดไปนะรับประกันภายใน3
ครับ
วันนี่หาย
ฮะ หายเลย
ใช่หาย
นะฮะตัวนี้นะครับโอ้โห
ต้นจะอวบโตเขียวทันทีเลย
ครับ นะฮะ
อันนี้ข้อแตกต่างเห็นชัดเลย
ครับเห็นชัดเลยนะฮะ
อันนี้ข้อแตกต่าง
ตัง
แต่ตอนนี้ผมแนะนำแล้วนะ หลังรถนั่นแหละ
เห็นบอกไปซื้อมาแล้ว
ใช่ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
ใช้แล้วฉีดรู้สึกจะฉีดเมื่อวาน
ฉี ดพัดร้อยแล้วนะตอนนี้ฉีด
ครับผมฉีดพัดร้อย
เจ้าละ
พัดร้อยไปแล้วนะฮะ
6 ขวด
เจ้าละ6 ขวดเลยใช่ไหมเฮียครับ
ซื้อมาละซื้อมาละ
เห็นบอกว่าพื้นที่บริเวณละแวกนี้ก็พันข้าวจากเฮียหมดเลย
ใช่ฮะใช่ใช่
นะฮะที่ร้านเนาะนะฮะแล้วก็โอ้โหมันพื้นที่ทำนาจริงๆเลยนะตรงนี้เนาะ
โอ้ครับผม
โอ้ทำนากันปีนึง3 หน
3 ครั้ง
ใช่
ปีนึง3 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจริงๆแล้วรายการเกษตรติดจอของเรานะฮะให้ดูว่าพลัสร้อยจะสุดยอดขนาดไหนดูจากการแตกกอนะท่านผู้ชมครับผมยืนอยู่กับเฮียแล้วก็พี่ยอดเนี่ยนะครับสังเกตดูนะฮะผมได้สังเกตด้วยอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับว่า
3 ครั้ง
บริเวณที่เป็นในการใช้พลัสร้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
สังเกตได้อย่างหนึ่งนะ มันหนา
หนาใบใช่ฮะใบหนา
ใบหนาแล้วก็ตัวข้าวเนี่ยหนาค่อนข้างไม่เห็นพื้นดินแล้ว อันนี้ข้าวได้ประมาณกี่วันกี่เดือนแล้วฮะพี่ยอดครับ
ตอนนี้ ครบเดือนแล้วครบเดือน
อันนี้1 เดือนเองนะ
ครับผมครบเดือนแล้ว
อ๋อ1 เดือนแล้วแปลงฝั่งท้ายรถของเฮียเนี่ยฮะรถวีโก้สีดำของเฮียเนี่ยครับตรงนี้คืออันนี้เขาหลังเราหรือว่า
ครบเดือน อันนี้ หลัง2 วัน
หลัง2 วันใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้หลังแค่2 วันนะ
ครับผม
อันนี้28 วันสมมติอันนี้ 30 วัน
ครับครับ ครับ
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยอะนะฮะ
ครับ
โอ้โหนี่ฝั่งนี้
แต่อันนี้เป็นความจริงเพราะที่นี่ทำนานะเวลาทำนาเนี่ยเขาจะต้องทำพร้อมกันเพื่อ
ฮะ ครับเฮีย อ๋อ
ต้องทำพร้อมกัน
เป็นการที่ว่าระบายน้ำทิ้ง
อ๋อครับครับพร้อมกัน
ถ่ายเทน้ำจะต้องทำพร้อมกันดูความแตกต่างได้ชัดเจน
อ๋อ ดูความแตกต่างใช่คือ จริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาทำนาเขาต้องทำพร้อมกัน
ใช่ต้องทำพร้อมกันหมด
นะฮะเพื่อเป็นการถ่ายเทน้ำอย่างที่เฮียบอกเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ว่าคนนี้จะทำก่อนทำหลังใช่ไหมส่วนมากคือเขาจะมาพร้อมกันเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
นะฮะอ๋อแต่ความแตกต่างเห็นชัดเลยนะพี่ยอด
ชัด ใช้กับไม่ใช้
ลองดู ลองถอนดูราก
พี่ยอด
แล้วจะต่างกัน
นั่นพี่ยอดบอกผมแล้วครับเฮียผมฝากไมค์นิดนึงผมจะลงให้คุณผู้ชมเห็นภาพเลยนะฮะผมใส่บูทไม่เป็นไรนะฮะท่านผู้ชมครับผมอาจจะผมขออนุญาตลงเลยนะพี่ยอดนะ
ครับผม
ครับได้เลยครับ
นะฮะ นี่ข้าวเท่าไหร่นะฮะ
30 วัน
เดือนเดียว30 วัน
30 วัน
ใช่
ดูนะฮะท่านผู้ชมครับดูนะฮะผมสังเกตดูนะฮะนะฮะความหนาความที่ว่าได้ธาตุอาหารดีๆของพัดร้อยของเราเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยครับนะฮะผมจะดูลงมาผมขออนุญาตถอนนะพี่ยอดนะ
ครับผม
นะฮะสักหนึ่งต้นนะครับ
ครับ
นะฮะ มันดังกึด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 เลยนะครับ ผมเนี่ยนิดนึงนะฮะ โอ้รากเยอะมากอ่ะ
แน่นอนจริง
โอ้ขาดเยอะเลยอะครับ เนี่ยครับข้าว1 เดือนนะฮะท่านผู้ชมครับ
รากเยอะมาก
โอ้นี่ข้าว 1 เดือนนะเฮียนะฮะสังเกตดูจากราก
ๆแตกรากแตกกอน่าดูเลย
ติดรากติดกอมากเลยฮะตรงนี้นะฮะเนี่ยสังเกตดูเนาะเฮียเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
นะฮะเนี่ยครับดูรากนะครับ
ยาวมาก
นี่ฉีดไปประมาณกี่หนฮะเนี่ยพี่ยอดครับ
ครั้งที่สองคือตอนนั้นยาคุม ยาคุมแล้วมาฉีดเนี่ย
อ๋อ
ผสมยาคุม
ผสมยาคุมด้วยในการฉีด
ครับผสมยาคุมครับ
นะฮะใครเป็นคนฉีดฮะพี่ยอด จ้างเขาใช่ไหมฮะ
ผมจะจ้างเขา
นะฮะเนี่ยครับดูรากกรขาดนะฮะรากขาดนะครับรากขาวนะฮะแล้วก็ใหญ่
รากขาวรากขาว
นะสังเกตดูจากรากนะฮะเนี่ยฮะ รากจะหนีขึ้นมานี่เลยนะครับสมบูรณ์มากนะครับ
สมบูรณ์มากเลยสมบูรณ์ใช่ใช่
อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับต้นข้าวนี่เดือน นะครับ เดือนหนึ่งนะครับ โอ้โหเนี่ยประหยัดมากเลย
ประหยัดมากเลย
นะฮะ นี่คือจากการที่ใช้พลัส100ของเรานะท่านผู้ชมครับคือเห็นได้จากตรงนี้พี่ยอดครับอย่างที่บอกว่าเนื่องจากการประหยัดแล้วนะครับในการที่บอกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้คือสิ่งที่ได้มาต่อจากนี้ไปคือผมว่าข้าวมันโตไว
ตัวไวฮะตัวไว
นะต้นนี่แข็งเลยนะเฮียนะ
และใบ
ใช่ครับใช่
เขาจะเขียวเขียวธรรมชาตินะแล้วหนา
นี่ขนาดหนาวนะดูนะฮะใบจะหนา นะครับใบจะหนาเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
นะครับเนี่ยฮะสังเกตดูนะปกติทำนาจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่เลย ตอนนี้อยู่ในใจผมแล้วครับ
พัดร้อยนะ
พัดผมพัดลอยอยู่ในใจผม
<laughs> แฟนพันธุ์แท้ครับเฮียแฟนพันธุ์แท้เลยเพราะว่าแถวนี้เข้าไปเอาที่ร้านกันเยอะเลยครับเฮีย
ใช่แฟนพันธุ์แท้ครับแฟนพันธุ์แท้ ใช่ครับใช่ใช่
นะฮะ
เพราะว่าเขาดูแปลงของพี่ยอดเนี่ยเป็นตัวอย่างเลย
ครับ ฮะ
แล้วก็รีบไปซื้อกันเจ้าละ
ครับ
พูดง่ายๆอะตอนนี้โปรโมชั่นอยู่2 แถม 1
ครับผม
เจ้าละ6 ขวด6 ขวดซื้อมา
เจ้าละหกเจ้าละหกเจ้าละหกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมถึงให้บอกชาวนาตอนนี้เรายังซื้อ1
ครับครับครับ
แถม 1ยังโชคดีอยู่ตอนนี้นะฮะ
ฮะฮะ ครับผม
ราคาก็ยัง
ฮะ
ถือว่าแพงไหมไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย
ผมเฉลี่ยแล้วมันต่อไร่เนี่ย มันแค่ไม่กี่บาทเอง
อ๋อครับครับ
นะเฉลี่ยแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมจะเฉลี่ยออกมาเลย
อ่าฮะ
ไร่หนึ่งคำนวณออกมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
คำนวณทันทีเลย
ครับ
ตอนนี้ก็2 แถม 1นะเฮียเนาะนะครับที่พี่ยอดซื้อมาเมื่อปีที่แล้วก็
ใช่ครับ 2แถม 1 ใช่ใช่
1 แถม 1 นะแต่ตอนนี้ก็2
1 แถม 1 1แถม 1
แถม 1 นะฮะก็ถือว่าประหยัดไหมผมว่าประหยัดเยอะเลยครับเฮีย
ใช่ 2 แถม 1 ยังประหยัดอยู่ครับประหยัด
ยังประหยัดอยู่เยอะเลย
เฉลี่ยแล้วรุ่นก่อนๆมานี่เฉลี่ยแล้วตกไร่ละ11 บาท
คือเอาเป็นว่าไม่ต้องสมมุติไม่ต้องแถมเลยนะ1 ขวด900สมมุตินะฮะ
ก็ยังคุ้มฮะ
ก็ยังคุ้มนะ
ใช่ใช่
ฮะคุ้ม
คือคุ้มอะฮะพี่ยอดผมว่านะ1
ใช่
ขวด900แล้วผสมน้ำได้ตั้ง
ใช่
2,000 ลิตร
2,000 ลิตรขวดหนึ่งประมาณ 40 ไร่
ขวดหนึ่ง 40 ไร่โดย
ใช่ประมาณ
ไร่
ประมาณ
ครับใช่
ได้โดยประมาณ
นะครับโอ้โดนมากเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดจากตรงนี้ก็คือว่าอย่างที่บอกไว้ว่า1นะฮะผมไม่ต้องอธิบายอะไรละคุณผู้ชมคงเห็นได้ภาพด้วยกับตาเองเลยนะฮะวันนี้ผมให้เฮียถือไมค์เองเลย
ใช่ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
นะ เนี่ยครับ ในฐานะนะเป็นเจ้าของร้านนะซึ่งเป็นเอเย่นของเราในอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรที่นี่เนี่ยดูรายการเราเยอะ
ครับผม
นะครับก็เฮียอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างครับที่ชมรายการของเราอยู่โดยเฉพาะในเขตพิษณุโลกแล้วก็ร้านค้าทั่วไปในประเทศไทยด้วยครับเฮียครับ
ครับได้ครับ ก็ พลัส100นี่ พูดง่ายๆว่าไม่ต้องพูดอะไรมากก็คือ
อืม
เขาขายตัวเขาเองอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องผลผลิตเรื่องคุณภาพ
อืม
ประหยัดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ครับ
ในเรื่องนี้ ยกนิ้วให้เลยครับว่าสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆที่มาได้ถ่ายกับพี่ยอดเนาะ
สุดยอดจริงๆครับ
ครับ
นะฮะสุดยอดอ่ะพี่ยอดแล้วครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็ผมก็อยากให้ชาวนาเนี่ยนะฮะ ใช้
ฮะ
และท่านจะไม่ผิดหวัง
ครับ
ครับ
ท่านจะไม่เสียเวลา
อืม
เพราะทำนาครั้งหนึ่งต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าเกือบ4 เดือน
เกือบ4 เดือน
ใช่ใช่
ครับ4 เดือนแล้วค่อยมาเริ่มต้นใหม่
ครับ อืม
แต่อันนี้ใช้แล้วไม่ผิดหวังเลยครับ
ไม่ผิดหวัง
นะผมมั่นใจเลยผมยืนยันได้เลย
นะครับ มั่นใจเลย ยืนยันเลย
ครับผม
นะว่าจริงๆแล้วเราก็เคยเพราะว่า ทำนามานานขนาดนี้เนาะผมว่านะฮะแล้วก็แม่บ้านทำขนาดนี้แล้วก็พี่ยอดตัดสินใจลาออกมาเนี่ยผมก็เชื่อว่าลองผิดลองถูกมาก็เยอะ
ครับ ครับ เยอะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือถ้าผมจะบอกคุณผู้ชมสม่ำเสมอว่าไม่ต้องลองใช้ได้เลยเนี่ย
ใช้ได้เลยครับ
ดีไหม
ใช้ได้เลยดีมากเลยครับ
ดีมากเลยเนาะ
ครับยืนยันเลยครับ
ยืนยันเลยนะฮะ
ไม่ต้องกลัวผิดหวัง
ไม่ต้องกลัวผิดหวัง
ใช่
นะฮะขออย่างเดียวนะท่านผู้ชมครับคือตามที่ผมระบุนะฮะในข้างขวดนะอย่างชัดเจนนะครับว่าหนึ่งนะฮะก็คือขาดได้แต่อย่าเกิน2ก็คือนะฮะฉีดช่วงเช้า3ปรับหัวฉีดให้เป็นแบบสเปรย์แบบละอองฝอยขอเพียง3ข้อเท่านั้น
ใช่ครับ ครับ
นะฮะโดยส่วนมากนะฮะสิ่งที่ผมบอกไป3ข้อฮะพี่ยอดเนี่ยครับนะบอกว่าให้ฉีดตอนเช้าเอาว่างตอนไหนมาตอนนั้นนะเกษตรกรนะก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะขาดได้แต่อย่าเกินนะฮะเอาหนักเข้าเป็นว่า
ครับผม ใช่ใช่
นะฮะแล้วเป็นละอองฝอยละอองหมอกบอกไม่เอาต้องให้พืชเปียก
<laughs>
3ข้อเพราะฉะนั้นสวนนิดนึงนะฮะสวนทางกันนิดนึงนะท่านผู้ชมครับแล้วสิ่งที่ได้มาอย่างชัดเจนว่าจะเห็นผลเหมือนกับพี่ยอดที่มาถ่ายทำกันในวันนี้นะครับก็นาข้าวค่อนข้างสวยมากเลยนะเราเดินไปไม่ได้มากไม่ได้นะท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าอากาศเย็นนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเลยทั้งพี่ยอดแล้วก็เฮียโม่งนะครับที่ร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขออนุญาตยกมือพร้อมกับพัดร้อยของเรานี้เลย
ครับผม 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 ครับสวัสดีครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับจบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเคสนี้ของพี่ยอดนะฮะเรียกว่านาข้าว30ไร่ภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับพลัสร้อยบวกนะครับปุ๋ยของเรานะครับไม่แน่ใจว่าพี่ยอดได้ใช้ปุ๋ยหรือเปล่าผมลืมถามไปนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าคนไหนนะฮะที่สนใจในเรื่องของปุ๋ยผงนะฮะอย่าลืมนะฮะเบอร์โทรที่ขึ้นด้านหน้าจอคุณผู้ชมตลอดเวลาก็โทรมาสอบถามกันได้ในเรื่องของราคาหรือร้านค้าร้านขายที่ไหนมีหรือยังไม่มีนะท่านผู้ชมครับก็โทรมาสอบถามกันก่อนก็แล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการขับรถขับเรือนะฮะไปหาซื้อหาขายกันนะฮะก็โทรมาก่อนก็แล้วกันง่ายๆเลยผมว่าทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะฮะแล้วก็ทุกคนเลยนะฮะก็ต้องมีโทรศัพท์กันอยู่แล้วนะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้อยู่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมโทรมากันแล้วกันเนาะท่านผู้ชมครับเอาละเวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับคิดถึงคุณผู้ชมเสมอเสมอเลยทีเดียวเจอกันใหม่เทปใหม่นะฮะถัดไปเนาะสำหรับพรุ่งนี้อาจจะเป็นเทปใหม่ก็ลองดูกันแล้วกันว่าเป็นเทปใหม่หรือเทปเก่านะครับสำหรับในวันนี้ผมภัสกรเสงล้ำคงต้องล่ำลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปวันนี้สวัสดีครับ